สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็ถึงเวลาที่น้องฮุนจะได้รับวัคซีนป้องกันอาการรุนแรงจากการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 แล้วค่ะ วัคซีนที่น้องฮุนจะฉีดวันนี้เป็นวัคซีนไฟเซอร์ฝาแดงสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ปีค่ะ ซึ่งเราจะฉีดกันทั้งหมด 3 เข็ม เข็มละ 0.2 ซีซี หรือ 3 ไมโครกรัม โดยเข็มที่ 2 จะห่างจากเข็มแรก 4 สัปดาห์ และเข็มสุดท้ายห่างจากเข็มที่ 2 8 สัปดาห์ค่ะ จากการศึกษาภูมิคุ้มกันเมื่อฉีดครบ 3 เข็ม จะสามารถลดการติดเชื้อได้ถึง 80% ป้องกันอาการรุนแรง ลดการเสียชีวิต และที่สำคัญสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะมิสซีในเด็กเล็กด้วยค่ะ ตอนนี้เราไปดูอาการหลังฉีด 30 นาทีกันค่ะ
ตอนนี้กลับมาดูอาการที่รถหลังฉีดนะคะ เบบีก็ง่วงมากเลยเพราะว่าวันนี้ตื่นเช้ามาก แล้วก็ออกมาฉีดวัคซีนเลย
อากาศร้อนด้วย
อากาศร้อนด้วย ดูหน้าจะหลับแล้ว
แต่ยังเต้นได้อยู่
<laughs>
หลับไปแล้ว ที่เช็คดูก็ยังไม่มีผื่นอะไรขึ้น เขาบอกว่าจะมีอาการเบื่ออาหาร อร่อยไหมลูก
หิวไม่ไหว
แต่หิวกว่า
<laughs>
<laughs>
อาจจะเบื่อมั้งแต่หนูหิวกว่า
เบื่อแหละแต่หิวกว่า ก็เลยต้องกิน
เบื่อไหม
จากการที่หม่ามี้ได้อ่านและดูรีวิวมากมายเพื่อประกอบการตัดสินใจในการให้น้องฮุนฉีดวัคซีนเนี่ย
โอเคปะ โอเค โอเค
ก็ยังไม่เห็นว่าในเด็กเล็กจะมีอาการอะไรที่รุนแรงนะคะ โดยส่วนมากอาการที่พบก็จะมีเจ็บบริเวณที่ฉีด มีไข้ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร และบางคนมีผื่นขึ้นหลังฉีดประมาณนี้ค่ะ ส่วนเรื่องการศึกษาผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาแดงในเด็กเล็กของต่างประเทศ ก็ไม่พบอาการข้างเคียงที่รุนแรง หรือเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งหลังจากฉีดเสร็จคุณหมอก็แนะนำให้น้องงดออกกำลังกายหรือเล่นอย่างหนักเป็นเวลา 7 วันนะคะ และถ้าหากพบว่ามีอาการผิดปกติที่รุนแรงหลังจากได้รับวัคซีนก็ให้รีบพบแพทย์โดยด่วนค่ะ
อืมน่าอย่างชิล
นะ
เออ ไหนครูจังอยู่ไหนฮะอุ๊ย ทำอย่างไรให้หายสะอึก อ๋องั้นเพื่อนๆพี่ครูจัง ครูจังสะอึก อ๋อสะอึกโอ้ย โอ้ยสะอึกแรงมากเลย กระเด็นหมดเลย ครูจังสะอึกอีกแล้วไหนนี่หน้านี้อุ้ย สะอึกสะอึกสะอึก โอ้ยโอ้ย โอ้ยครูจังสะอึกเลย ไปไหนต่อ ขออีกข้างหนึ่งอุ้ย อ๋อยังเลยได้ยินเสียงปี๊บก่อนสิ โอเค อืม 37 37.2
และนี่ก็คืออาการของน้องฮุนหลังได้รับวัคซีนค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะพาเจ้าตัวเล็กไปรับวัคซีนเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ